วันนี้อาจารย์คุณจุฑารัตน์เองนะครับจะได้เล่าถึงประสบการณ์เห็นบอกเป็นผู้มีปัญหาเรื่องของ ศีรษะเหมือนเหมือนเวียนศีรษะ
คืออย่างนี้นะคะตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยปกติแล้วจะตื่นขึ้นมาแล้วจะเวียนศีรษะต้องนั่งที่เตียงสักชั่วครู่หนึ่งสักพักหนึ่งนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเอ๊ะเราทำไมเป็นอย่างนี้ก็นั่งพักหนึ่ง ก็ มีก็ไปถามเพื่อนนะคะ
ครับ
นะคะปกติแล้วเราเล่นออกกำลังกายนะคะ
อืม
มวยจีนนะคะที่สนามตอนนี้ก็ไปถามอาจารย์คุณหมอคนหนึ่งว่าพี่เป็นอะไรไม่รู้พี่เช้าเช้าเนี่ยพี่จะต้องเวียนศีรษะแล้วลุกไม่ได้สักพักหนึ่งนั่งที่เตียง
ครับ เป็นทุกเช้า
ทุกเช้าปกติเสร็จแล้วคุณ
สันนิษฐานได้ไหมครับว่านอนไม่พอหรือว่า
มันก็ไม่ใช่นะคะ
อืมก่อนหน้านั้นเคยไปหาหมอไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยหาหมอแล้วไม่กลัวเหรอครับว่าเป็นโรคอะไรหรือว่า
ก็ มันก็รู้สึกว่าเราอาจจะคิดว่าเราอาจจะนอนน้อยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เขาทาน BIM เนี่ยอาหารเสริมตัวนี้นะคะ
อืมหลายคนคิดว่าเป็นยาอยู่เรื่อยเลยฮะเออเออเพราะว่าลักษณะแคปซูลเอยลักษณะ
ว่าใช่ใช่เพราะพูด คุยกันจะเป็นยาเผลอปากไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเป็นอาหารเสริมค่ะตัวนี้เป็น
ความอืม อืมอืม เป็นอาหารเสริมนะฮะ
BIM อาหารเสริม
ครับ
มันก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นแล้วก็เอ๊ะน่าจะใช่ตัวนี้แล้วก็ทานปกติเนี่ยจะทานแค่วันละแคปซูลเดียวแต่ก่อนนี้ทานเช้าเย็นนะคะ
ครับ เช้าเม็ดก่อนนอนเม็ด
อ่า
อ่าฮะแน่ใจได้ไงว่า BIM ช่วยช่วยคุณจุฑารัตน์ขนาดนั้น
คือเอ่อ มันมันไม่เป็นอาการนี้เกิดขึ้นเลย
ได้ลองทบทวนกลับไปหาคุณหมอไหมครับ
คือถ้าเคยหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่า ไมเกรนหรือเปล่า
อ่าใช่
แต่พอทานยาไมเกรนไป มันก็หายนะคะ
เดี๋ยวมันก็ปวด
หายเดี๋ยวก็เป็นอีก
เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันไหม
เคย
อ่า
แล้วก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยามานะคะ
ครับ
แต่มันก็ยังจะเวียนหัวอยู่เรื่อย
ก็ยังเป็นอยู่
ค่ะยังเป็นอยู่เรื่อย
อืมอืม
ก็ก็ทำยังไงก็เลยต้องทานตัว BIM ตัวนี้ลองดูนะคะ
อ่ะนี่เป็นอาการแรกแล้วก็ยังมีอีกอาการหนึ่งที่ผมทราบมาก็คือปวด นิ้วล็อก
นิ้วล็อกค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คือนิ้วล็อกเนี่ยเวลาหิ้วของเนี่ยนะคะจะบวม
ครับ
นะคะจะบวมก็ต้องไปฉีดยาตลอดนะคะก็เป็นปีปีนี้ทั้งปีเลยไม่ได้ไปฉีดยา
บวมยังไงครับนิ้วบริเวณนิ้ว
บวมที่นิ้วเนี่ยค่ะบวมที่ที่ที่ข้อเนี่ย
ข้อ
ค่ะ
คือพอเวลาหิ้วถุงใช่ไหมฮะ
อ่าพี่ของหรือว่าเราดึงอะไรแรงๆหรือทำอะไรหนักๆเนี่ยจะบวม
อ่าฮะครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงช่วงปีเนี่ยนะคะช่วงปีเต็มๆเนี่ยนะคะต้องทานไอ้ BIM ตัวเนี้ยรู้สึกไม่เป็นเลยทั้งปีค่ะ
คือไม่ได้ทันสังเกตว่ามันกลับมาเลย
ไม่ได้ไม่เป็นทุกวันนี้ก็ยังไม่ไม่เป็นเลยปีกว่าแล้ว
ไม่กลับมารบกวนเลย
ไม่เลยค่ะ
อาจารย์ครับนิ้วล็อกเนี่ยผมเคยได้ยินสุภาพสตรีจะเป็นเยอะ ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นตอนตอนมีอายุมากขึ้นสาเหตุมันจากอะไรครับ
อันนี้ก็เกิดการเสื่อมของข้อ เพราะว่าโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยการเสื่อมของข้อจะเกิดขึ้นได้เยอะ
อืม วัยกว่าผู้ชาย
เนื่องจากค่ะมันมันขึ้นกับฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศหญิงนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเสื่อมของข้อ
ครับ
นะคะมันก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่ที่พบบ่อยก็คือนิ้วมันจะล็อกกำแล้วมันกางไม่ออก
อื ม
ค่ะ
คือเวลาที่ออกแรงหนักๆใช้งานหนักๆมันจะอยู่สภาพอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันจะกางมือไม่ออกแล้วก็ถ้าเราทำงานหนักเช่นหิ้วของแบบอของคุณจุฑารัตน์เนี่ยนะคะ
เออ ครับ
มันก็จะอักเสบนิ้วบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมันจะเริ่มจากข้อเล็กๆก่อน
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้ครับอาจารย์
ถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้มันก็เสื่อมไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะถ้าเสื่อมไปเรื่อยๆต่อไปนิ้วมันก็ทำงานไม่ได้
อืมมันไม่ใช่ว่ามันจะคลายตัว
อ่ามันก็คลายตัวได้คือถ้าเราให้ความอบอุ่นนะคะ
ครับ
อย่างเช่นตอนเช้ามาเนี่ยเอามือไปแช่น้ำอุ่นเดี๋ยวมันก็คลายได้นะฮะ
ก็คือแค่ชั่วคราว
ค่ะคือตอนเช้าเช้าเนี่ยมันมักจะเกิดอาการที่เราเรียกว่า stiffness
อืม
คือข้อฝืด
ครับ
นะคะคือจะจะกางนิ้วไม่ได้หรือถ้ากำแล้วมันไม่คลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมงั้นคุณผู้ชายสังเกตได้นะครับถ้าเกิดแม่บ้านมีช่วงนิ้วล็อกขึ้นมาเมื่อไหร่แสดงว่าช่วงนั้นใช้เงินเยอะนะฮะ เพราะหิ้วของไงฮะพอหิ้วของนิ้วมันจะล็อกเพราะต้องหิ้วถุงพลาสติกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิ้วล็อกเนี่ยมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็หายขาดได้อย่างเช่นคุณจุฑารัตน์นี่
ทั้งปีทั้งปีนี่ไม่เคยเสียเงินค่าหมอเลยค่ะ
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยจนกระทั่งทุกวันนี้
ก่อนหน้านั้นไปพอเป็นก็ต้องไปหาหมอ
ค่ะมันมันมันเหมือนกับเรากางมือไม่ได้ไงคะเราต้องหาหมอฉีดยา
ครับ
แล้วพอทานยาตัวเนี้ยทานไอ้ยาอีกแล้วขอโทษขอโทษติดเอ่อผล <laughs> อาหารเสริมตัวเนี้ย
ครับ
เข้าใจว่าเอ่อในความเข้าใจนะคะ
อืม
ใช่อาหารเสริมตัวนี้ช่วยด้วย เพราะไม่เป็นมาเลยทั้งปีแล้วก็ไม่ได้ทานอะไรเลยยาอะไรก็ไม่ได้ทานแต่ทานอาหารเสริมตัวนี้
คือใจจริงเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้มันหาย ถูกไหมครับแต่พออาจารย์อภัยมาให้รับประทานเพราะสาเหตุของการเวียนศีรษะ
ถูก ค่ะ
ก่อนนอนแต่ปรากฏไอ้นิ้วล็อกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หายไปด้วย
หายไปด้วยแล้วที่เข่าเข่าก็ไม่ปวดนะคะปกติก็จะเป็นคนนั่งนั่งลงไปแล้วจะปวดเข่า
เวลานั่งยองๆไปแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวนี้นั่งได้ค่ะนั่งได้ไม่ปวด
อือฮะ ไม่ไม่ไม่เจ็บ
ไม่ไม่ค่ะสบายมาก
ไม่ทรมาน
ค่ะ
BIM เข้าไปทำอะไรเหมือนอย่างที่คุณจุฑารัตน์พูดเนี่ยมันติดเหมือนเป็นยาเลย
ครับ
เพราะมันสารพัดจะดูแลได้หมดเลย
คือ ผมว่าที่นั่งอยู่ที่นี้ ฟังหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเวลาที่เราออกรายการทีวีก็คงจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมไอ้แคปซูลเม็ดเล็กๆเม็ดเดียวเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
หรือวันละสองเม็ดที่อาจารย์จุฑารัตน์ใช้รับประทานตอนช่วงต้นฮะ
ครับ
ทำไมถึงสามารถให้การ ดูแลแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพชีวิตที่เกิดขึ้นจากความ ไม่ปกติทั้งหลายได้หมดเลยนะครับ
ครับ
ก็คงคงจะหลายๆคนพอฟังอาจารย์จุนทรัตน์อย่างนี้ก็คงจะไม่ค่อยอยากจะเชื่อละนะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าใครดูรายการของเราอยู่ตลอดเวลาก็จะพบว่ามีอย่างนี้บ่อยๆเลยนะครับผมก็เรียนว่าครั้งแรกทีเดียวเนี่ย เราก็แปลกใจนะฮะ
ครับ
ทีแรกเราคิดว่าผลิตภัณฑ์ของเราช่วยจะช่วยแค่ ข้อเข่าอักเสบ แต่ปรากฏว่า
คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
แต่ปรากฏว่าพอสิ่งที่เราทำออกไปหลังจากขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาเป็นอาหารแล้วก็ให้ใช้บริโภคเพื่อจะดูแลสุขภาพทางด้านนั้นนะฮะ
ครับ
ก็บอกว่ามีผู้ใช้แล้วได้ผลเยอะแยะเลย
อืม
ทุกมีอาการมากมายจนกระทั่งเราคิดว่าเอ๊ะ ไอ้ความเข้าใจเดิมความเข้าใจเดิมๆที่เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปสร้างเสริมสร้างกระดูกอ่อนและไอ้ส่วนที่มันหายไปแล้วทำให้ข้อเข่าอักเสบที่มันมีปัญหาเนี่ยมันจะลดน้อยลงชักจะไม่ใช่แล้วนะฮะหรืออาการอักเสบทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะลดลงไปเพราะ
ครับ
ประสิทธิภาพของของสารที่อยู่ในในในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
มันน่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ
ไม่ใช่อย่างเดียว
ไม่ใช่อย่างเดียวในที่สุดเราก็ลองมานั่งคิดดูอาจารย์นำไพกับผมแล้วก็คณะนักวิจัยของเราก็ปรึกษากัน
ครับ
แล้วในที่สุดเราก็ถอยหลังกลับมาว่าเออเราคงจะต้องมองทุกอย่างให้มันง่ายขึ้น นะหันกลับมาดูว่ามันอาจจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลแบบธรรมดาธรรมดานี่เอง
อืม คือตั้งสมมุติฐานใหม่
นะครับ ครับ
นะครับว่า
นะ
BIM เนี่ยจะเป็นการปรับสมดุลของร่างกาย
ครับแล้วเมื่อร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว เราก็จะสามารถดูแลอาการผิดปกติทั้งหลาย
อืม
ได้ด้วยตัวเราเองนะครับ
คือพูดง่ายๆกลับไปเป็นภูมิคุ้มกันเหมือนตอนเราเป็นเด็ก
ใช่ครับ
คือไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเข้ามา
ใช่ครับ เมื่อเราตั้งสมมติฐานอย่างนั้นเราก็เริ่มพิสูจน์แล้วก็ตั้งคณะนักวิจัยออกมาเพื่อจะทำกิจกรรมนี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
นะครับก็ได้มีการคณะนักเกิดคณะนักวิจัย Operation BIM คือปฏิบัติการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ปัจจุบันนี้ศาสตร์ล่าสุดของเราโดยการใช้วิทยาการล่าสุด ของภูมิภูมิคุ้มกันวิทยาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
เราได้มีการร่วมมือกับศาสตราจารย์ดร วัชระกสินฤกษ์จากศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์
ครับ อือหือ
นะฮะ ซึ่งเป็นผู้ให้ความร่วมมือในเชิงวิชาการกับเรา
ครับ
จากการที่แอปโก้ไปให้ทุน ในการศึกษากลไกการออกฤทธิ์ของแคปซูลนี้นะฮะ
อือหือ อือหือ
ในสุดเราก็พบว่านะครับเราก็พบว่าแคปซูลของเราเนี่ยมันไปทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่เรียกว่า T helper cell ที เอช cell
อือหือ
นะครับอยู่ในสภาวะที่มี ที เอช สอง เด่นโทษ ที เอช หนึ่ง เด่น
ครับ
นะ T helper หนึ่ง เด่นนะครับแล้ว
เด่น
T helper หนึ่ง เด่นมันก็จะไปกด T helper สอง
อือหือ
ที เอช cell สอง ที เอช สอง เนี่ยนะครับ
ครับ
และใน ในเชิงภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันวิทยา ถ้าหากว่าในร่างกายของคนเรามี ที เอช วัน เด่น
ครับ
นะฮะ จะมีสุขภาพที่ที่สมบูรณ์ที่ดีไม่ค่อยจะเป็นโรคเป็นภัยนะครับ
อืมอืมฮึ
อาการที่อาจารย์จุฑรัตน์พูดถึงทั้งหมด ก็เกิดขึ้นจากการที่มี ที เอช สอง เด่น
ครับ
ที เอช สอง มากเกินไปนะครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราจากการที่เราให้ผู้บริโภคได้ใช้วันละสี่แคปซูลเป็นเวลา
ครับ
สิบห้า วัน เราก็พบว่ามันไปยกระดับของ ที เอช หนึ่ง นะฮะ
อืม
ที เอช หนึ่ง เด่นขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วจาก ที เอช หนึ่ง ที่เด่นขึ้นมา มันก็โดยธรรมชาติมันไปกด ที เอช สอง
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการที่เกิดจาก ที เอช สอง เยอะไปนะฮะซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคทั้งหลายแหล่นี่แหละนะฮะ
อืมอืม
ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเรื่องของการที่ ที เอช สอง เด่น เมื่อเรากด ที เอช สอง ให้มันด้อยลงไป
ครับ
โดยการถ้าไม่มี ที เอช เด่น ที เอช หนึ่ง เด่น อาการทั้งหมด ก็หายไป